วันนี้เรามาอยู่กันที่
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
กกตเราทำหน้าที่อะไรครับ
ส่วนแรกคือการจัดและควบคุมการเลือกตั้งทั้งระดับชาติและท้องถิ่น ส่วนที่สองคือการเสริมสร้างวิถีชีวิตประชาธิปไตย และสุดท้ายก็คือในการที่พัฒนาและส่งเสริมความเข้มแข็งให้แก่พรรคการเมืองครับ
ผลงานเด่นในรอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมาของกกต
กกตจัดการเลือกตั้งสสนะครับหกครั้ง สวสามครั้ง จัดการเลือกตั้งท้องถิ่นจำนวนทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แห่ง และที่สำคัญคือให้การศึกษาและเสริมสร้างวิถีชีวิตประชาธิปไตยกับประชาชนไม่น้อยกว่า เก้า ล้านคนครับ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งยังคงยึดมั่นเจตนารมณ์ส่งเสริมการเลือกตั้งด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมใช่ไหมครับ อ่า